ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรม
นะคะเดี๋ยวจะให้ลูกๆของเรานะคะมา เข้าร่วมนะคะกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมอันทรงเกียรตินะคะถือว่าวันนี้นะคะทางโรงเรียนวัดก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะที่ทางโรงเรียนได้จัดเตรียมขึ้นมากิจกรรมของโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ ดิฉันครูชิวราโยเชียนค่ะครูโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศวันนี้นะคะรับมอบหมายทำหน้าที่เป็นพิธีกรขอนำทุกท่านนะคะ เข้าสู่กิจกรรม งานเกษียณอายุราชการของคุณครูเสาวนีสวัสดี สมศิลป์ รินผ่านประสานใจ แทนมาลัย มาลาอันหนัก สอนศิษย์รัก โอบเอื้อ ก่อเกื้อหนุน ความศรัทธาของตน เป็นต้นทุน จิตการฝั่งฝัน เปรียบครูนั้น เป็นเหมือนเช่นเรือจ้าง มอบความรู้เคยคิดแบ่งชั้น มั่นศักดิ์ศรี จะสูงต่ำจนยากหรือมากมี พร้อมปราณีถือหลัก รักเท่ากัน ทำได้ มิไหวหวั่น ทำหน้าที่สม
สำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ราชการ คุณครูสวนีสวัสดี คุณครูโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ เกิดเมื่อวันที่ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนฉวางรัชดาภิเษก อำเภอฉวาง จังหวัด สวนีสวัสดี สมรสกับนายสุกิจสวัสดี ข้ารา
คณะกรรมการสถานศึกษา ประธานชมรมศิษย์เก่า ผู้ปกครอง แขกผู้มีเกียรติ และลูกๆนักเรียนที่รักทุกคนครับ กระผมนายสุภชัยอาญาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบางรีบุญเลิศ ในนามของคณะกรรมการจัดงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนวัดบางรีบุญเลิศ ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องในการดำเนินงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการ ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ทุกท่านได้ให้เกียรติสละเวลามาร่วมงานแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการในครั้งนี้ นับเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ แก่ผู้เกษียณอายุราชการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของผู้เกษียณอายุราชการอย่างแท้จริง และความสามัคคีระหว่างครูบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานที่สวัสดี บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญ
คณะ ครูและบุคลากรทางการศึกษา แขกผู้มีเกียรติผู้เกษียณอายุราชการและลูกๆนักเรียนทุกคน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในงานแสดงมุทิตาจิต แด่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนวัดวังรีบุญเลิศ กระผมรู้สึกภาคภูมิใจ เป็นผู้เกษียณอายุราชการ ที่ได้รับราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ และตั้งใจทำงาน ด้วยความรักในอาชีพครู ให้แต่ท่านก็ยังมีความเป็นครูอยู่อย่างสมบูรณ์ ทั้งด้วยกาย และจิตวิญญาณของความเป็นครู การเป็นคุณธรรมของครูต่อไป ให้ใจว่าท่านคือผู้สร้างแผ่นดินและเป็นปูชนียบุคคลของแผ่นดิน สุดท้ายนี้ ขออาราธนา ศรี อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะขอเสียงปรบมือแด่คุณครูสวนีด้วยนะคะแล้วก็ในโอกาสนี้นะคะคุณด้วยค่ะ
แรงศรัทธา ด้วยกายและใจถวายเป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ สุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ ฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
โอ้วันนี้น้องได้อั่งเปาด้วยอะค่ะ น้องดีมเชิญค่ะลูก ถ่ายภาพร่วมกันไว้เป็นที่ระลึกนิดนึงนะคะยิ้มหวานๆลูก ค่ะต้อง
บ้านหลังดี ของ สถาน สถานที่ สถาบันการศึกษา ของอำเภอถ้ำพรรณราอีกท่านหนึ่ง ด้วยความเคารพ ท่านประธานในพิธี ท่าน ผู้อำนวยการ อุทัยล่องชุม ท่านผู้อำนวยการสชยยทุกท่านที่เคารพครับ ผมต้องถือโอกาสนี้ แสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่งและต้องถือโอกาสขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านพิธีกรที่ ให้โอกาสได้ มาร่วมพิธีมาร่วมใน พิธีแสดงมุทิตาจิตในวันนี้นะครับ ก็จากการที่เราได้เห็น จาก วี ที อาร์ จากการพูดคุยกับพิธีกรนะครับ เราก็ได้เห็นถึง ความรู้สึกและความตั้งใจนะครับในการทำหน้าที่ของท่านอาจารย์สวนี สอนมาในหลายกิจกรรมนะครับก็ได้เห็นถึง ความตั้งใจในการทำหน้าที่ของท่านและมีโอกาสสัมผัสนะครับในบทบาทหน้า นอกเหนือจากนั้นอีกมากมายที่ให้สังคม
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูน